เล่นละครมา สามสิบ ปีไม่เคยได้บทดีสักเรื่อง บ้านหนุ่ม สุรวุฒ ดาวร้ายหน้าหล่อ ทุ่มเวลาดูแลลูกชายคนแรก เป็นหนึ่งในนักแสดงยุค เก้าสิบ ที่เชื่อว่าไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักเป็นอย่างดีแน่ สำหรับดาวร้ายหน้าหล่อ หนุ่ม สุรวุฒ ไหมกัน นักแสดงอันดับต้นๆของประเทศ ที่มีชื่อเสียงและยังคงเป็นที่รู้จักอยู่เสมอๆ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามอย่างที่ทราบกันดีว่า หนุ่ม สุรวุฒ เป็นนักแสดงที่อยู่คู่วงการบันเทิงไทยมากว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่เขาคนนี้ไม่เคยได้รับบทคนดีเลยสักครั้ง แถมยังมีชื่อเสียงโด่งดังได้จากบทร้ายมาโดยตลอด จนทำให้ถูกขนานนามว่าดาวร้ายหน้าหล่อนั่นเอง ล่าสุด หนุ่ม สุรวุฒ ไหมกัน ได้ฉลองการเป็นคุณพ่อมือใหม่ในวัย สี่สิบสอง ปี ไม่มีคำว่าสายไป พอล่าสุดได้ต้อนรับสมาชิกใหม่เป็นลูกชายน่ารักน่าชัง ภรรยาสาว คุณจ๊อบ ได้ให้กำเนิดลูกคนแรก พร้อมกับได้ชื่อเพราะว่าเด็กชายองศาเกษโกมลไหมกัน นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ทำให้พี่หนุ่มแอบปลาบปลื้มใจอยู่ไม่น้อย พอเฝ้าดูตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ตอนนี้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้ว บอกเพียงสั้นๆว่าพ่อรักลูกนะ สำหรับหนุ่ม สุรวุฒ ได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาว คุณจ๊อบเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากที่คุกเข่าขอแต่งงานกันที่ประเทศฝรั่งเศส หลังจากที่คบหาดูใจกันเป็นระยะเวลานานเกือบสิบปี ทั้งคู่ใช้ชีวิตคู่แบบเรียบง่าย มีเวลาให้กันอย่างเต็มที่ เหมือนคู่รักทั่วไป แถมยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแตกต่างกับบทบาทในจอ แม้ต่างฝ่ายต่างมีภาระหน้าที่พอสมควร แม้กระทั่งตอนตั้งครรภ์ พี่หนุ่มยังพาคุณภรรยากลับไปยืนจุดเดิมในกรุงปารีส ที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำน่าประทับใจจริงๆ และหลังจากที่ สี่สิบสอง ยังไม่สาย ได้กอดลูกชายเป็นครั้งแรก ตอนนี้หนุ่ม สุรวุฒ ก็เรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อหลงลูก เรียกว่าดูแลไม่ห่างเลยแม้แต่วันเดียว ไปไหนไปกัน แถมยังทนุถนอมน้ององศาเอามากๆ พอเวลาถอดบทบาทจากตัวร้ายในจอมาเมื่อไหร่ คุณพ่อหนุ่มก็รีบสวมบทบาทคุณพ่อที่แสนดีของน้ององศาทันที จะรีบกลับบ้านเพื่อมากอดหอมลูกชายทุกวัน ยกให้เป็นอีกหนึ่งดาวร้ายหน้าหล่อ ที่แม้จะไม่เคยได้รับบทพระเอกแต่ก็ยังยกให้เป็นนักแสดงในดวงใจอีกท่านเลยล่ะค่ะ